นานๆจะมีสักวันที่ฉันและเธอเท่านั้น
สวัสดี
สวัสดีคร
คนดีที่ไม่ต้
ครับ
ับ
องทำ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่ออาไหลสกุลนะครับชื่อเล่นชื่อต้นครับอาจารย์ปิงเนี่ยจะเรียกผมว่าน้องอาจนะครับ เนี่ยอย่าออกไปนอกบ้านเวลาฝนตกนะ
ทำไมอ่ะ เรากำลังจะมีเคราะห์เหรอ
เปล่าเดี๋ยวเปียก อ่า
ผมไอซ์พิชพงศ์ โสมกุลครับผมเป็นศิษย์ดาวองเหมือนกันครับ
รุ่นไหนครับ
รุ่นจำไม่ได้แล้วอะ
อย่าพูดดีกว่าครับเอาเป็นว่า
<laughs> หวังว่าอาจารย์คงจะจำเราสองคนได้นะครับ
ใช่ครับ
อยากจะชวนเธอหนีไปไกลๆหมดเวลาฟังเสียงวุ่นวายใจ
ตอนนี้ไอเพิ่งจบปริญญาโทครับผมจากธรรมศาสตร์คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนครับผม
อือฮึ
แล้วก็เล่นละครอยู่ช่อง3นะครับล่าสุดเป็นเรื่องหวานใจกับนายจอมหยิ่งครับเล่นเป็นข้าวปุ้น
คิดเข้าข้างตัวเองเป็นมากกว่านี้
อ๋ออันนี้เคยดู
คงจะมีน้องๆดูกันบ้างครับผม
ตอนนี้นะครับก็ เพิ่งเรียนจบทางด้าน Marketing นะครับที่ Brunel University ที่อังกฤษ กลับมาตอนนี้ก็ทำงานที่บ้านครับธุรกิจส่วนตัวนะครับช่วยพ่อทำนะ ธุรกิจก็คือมีรถประจำทางสาย132 133ครับถ้าใครไปขึ้นสายนั้นก็บอกว่ารู้จักกับผมนะขึ้นฟรี
จะได้ส่วนลดป่ะครับ
<laughs> พอเล่น
ได้ส่วนลด
ไม่ได้ครับเพราะว่าคนขับรถก็ไม่รู้จักผมเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวรอก่อนครับเอาอันนี้ให้รอดก่อน
พอกลับมาปุ๊บเนี่ย มันเป็นช่วงสงกรานต์ครับก็ไปเที่ยวสงกรานต์แล้วก็พอดีเจอพี่คนหนึ่งเขาว่าชักชวนให้ไปเป็นดีเจอยู่ที่ Radio OK นะครับ Radio OK เนี่ยมีดีเจหลายคนนะครับซึ่งผมลองถามๆกันดูก็เป็นหนุ่มป๊อปสาวป๊อปดาววองกันทั้งนั้นนะครับ <laughs> ก็มีอย่างมีวินกวินนะครับแล้วก็มีดีเจท็อปทศพลนะฮะก็คือสองคนนี้ก็เคยเป็นหนุ่มป๊อปดาววองเหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นน้องผมนะผมรุ่นใหญ่
รุ่นแก่แล้วรุ่นแก่เรียกรุ่นแก่เดียว
<laughs> รุ่นใหญ่
อยากจะได้บอกว่าคิดถึงเธอ
ต้องเล่าให้ฟังเลยว่าสมมติว่าตอนที่เรียน ที่ธรรมศาสตร์ครับตั้งใจว่าจะเอนทรานเข้าไปอยู่ละคณะเนี้ยมันเท่มากภาษารัสเซียเนี่ยพอบอกปุ๊บเรียนอะไรอ๋อเรียนภาษารัสเซียคนไม่หู เฮ้ยเรียนรัสเซียเลยเหรออะไรเงี้ย รู้สึกเท่พอไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ผมพบว่า ภาษารัสเซียกับผมเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้ คือมันค่อนข้างยากมากครับภาษารัสเซียแล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่วงที่เรียนมหาลัยผมก็มีถ่ายเรื่องขอชนไก่พอดีก็เรียนบ้างค่ะเรียนบ้างมันเป็นช่วงที่ปู basic เข้ามาอะไรเงี้ยครับทำให้โอเคพอจบมาปุ๊บเนี่ยลองหยิบภาษารัสเซียขึ้นมากับภาษาอังกฤษขึ้นมาทาบแล้วก็อ่านปรากฏว่าอ่านภาษาอังกฤษรู้เรื่องมากกว่าผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ผมขอไปเรียนอังกฤษแล้วกันเพราะว่าเพื่อนผมส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปเรียนรัสเซียกันหมด
หากว่าในวันนี้เรา
ถ้าสมมติว่าคนที่ค้นพบตัวเองก่อนเนี่ยผมว่าได้เปรียบกว่าคนอื่นนะ ว่าเขาจะรู้ใช่เออ
คือรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรครับอย่างตัวไอเองก็สอบตรงไปเลยที่มศวว่าเราชอบทางด้านการแสดงเงี้ย
อืม เนี่ยอย่างเงี้ยคือเขารู้ตัวก่อน
ก็คือเราก็ไปสอบทางด้านนั้นแล้วเพลินได้ติด20คนครับของไอเอง
ผมรู้ตัวช้า ผมว่า
เพลงหรือเปล่า
ไม่ใช่
คืออย่างของผมเนี่ยจะเป็นคิวละครโชคดีคือถ่ายเรื่องเดียวเรื่องเดียวก็จะเป็นคิวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับแต่จริงๆเรียนก็เรียนเสาร์อาทิตย์ก็พยายามแบ่งนะครับว่าพยายามจะให้มันไม่เสียการเรียนด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าบางวิชาเขาก็เช็คชื่อแบบค่อนข้างซีเรียสอะไรเงี้ยก็คือพยายามเอาเรียนเป็นหลักด้วยแล้วงานละครก็พยายามคิวไหนถ้าขอได้ก็ขออะไรเงี้ยถ้าขอไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องขอลาอาจารย์อะไรเงี้ยเป็นบางอันนะครับ
อืม อือฮึ ของผมก็จริงๆเรื่องคิวของผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยชนเท่าไหร่จะชนตอนที่แบบว่าเรียนมหาลัยอะครับถ่ายหนังไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยก็ ให้อาศัยอาจารย์เอาครับอาจารย์ใจดีช่วยเหลือนะฮะแล้วก็เพื่อนๆในห้องอะไรเงี้ยครับเวลามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ช่วยบอกช่วยติวเรา ก็ผ่านมาได้ก็เพราะว่าเพื่อนกับอาจารย์เนี่ยส่วน
นักแสดงก็ถ้าละครเรื่องแรกถึงตอนนี้ก็น่าจะประมาณ7ปีครับ
7 ปี
7ปี
เหงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าว
ก็เจอโมเดลลิ่งอะไรเงี้ยครับทั่วไปตามสยามแล้วก็เขาก็ที่โมเดลลิ่งเขาก็เรียกให้ไปลอง test casting ดูก็ไป cast หนังเรื่องแรกได้เลยของเขาชิงไก่เล่นเลย
หล่อเลยเป็นพระเอกเลย
ไม่ได้เป็นพระเอกครับเป็นแฟนนางเอกครับ
แค่อยากให้เพลงของฉันมันทำให้เธอสบายใจ
จริงๆผมว่าจริงๆทุกอาชีพมันก็น่าสนใจหมดนะครับแล้วแต่ว่าใครชอบใครเลือกที่เป็นยังไงอย่างผมเองหรือต้นเองเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นหน่อยก็คือเราได้ก้าวมาสู่วงการตรงนี้อะไรเงี้ยก็พยายามทำให้ออกมาดีที่สุดมันก็ส่วนที่เราเรียนมาอย่างเงี้ยผมก็เอามาใช้ในการแสดงละครบ้างเพราะผมเรียนสายละครเวทีมา
อืม
ก็คือเอามาดัดแปลงใช้ได้บ้างอะไรเงี้ย
ก็ผมจะเน้นไปทาง business มากกว่านะครับไม่ได้เน้นไปทางด้านวงการบันเทิงอะไรเท่าไหร่นะครับก็อยากจะเป็น ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยแหละครับแล้วก็ที่ผมไปเรียนมาก็ตั้งใจที่จะเอามาพัฒนาธุรกิจของครอบครัวให้มันดีขึ้น
คือจริงๆสอนให้เราโตขึ้นมากเลยนะเพราะว่าไอเองเนี่ยทำงานตั้งแต่คือหมายถึงเราเรียนหนังสือด้วยแล้วเราก็ทำงานไปด้วยเนี่ยมันก็ฝึกให้เราโตมีความรับผิดชอบรู้จักแบบว่าผู้ใหญ่ขยันหรือแบบรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายมา อะไรอย่างเงี้ย
ของผมก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็คือที่ต้องเน้น ก็อย่างเด็กคนอื่นอะไรเงี้ยครับสมมติว่าเขาก็ไปเรียนกลับมาก็นอนบ้านอย่างถ้าสมมติว่าเราต้องไปทำงานอย่างอื่นด้วยไปถ่ายหนังด้วยอะไรเงี้ยทำให้เรามีความรู้สึกมีความรับผิดชอบมีความกระตือรือร้นมากขึ้นที่เราต้องทำให้มันได้ ทำให้มันไม่เสียทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นอะไรที่ยาก
เหมือนพอเราก้าวเข้ามาเนี่ยคือมันเหมือนเป็นโอกาสแล้วก็เหมือนเป็นรางวัลให้กับตัวเราเองเลยนะคือผมอาจจะไม่ได้แบบดังมากหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามีคนรู้จักประมาณนึงเป็นแบบ เป็นที่ชื่นชอบของคนกลุ่มหนึ่งเงี้ยผมก็ดีใจแล้ว
ผมมองว่าอย่างสมมติว่าถ้าผมเล่นหนังไปอย่างเงี้ยผมเล่นหนังไปแล้วปุ๊บมีคนจำได้มีคนรู้จัก เฮ้ยทักว่าเฮ้ยพี่คนนี้เนี่ยเล่นเป็นอย่างนี้ชอบพี่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันเป็นความประทับใจของผมหรือผมจัดรายการอย่างเงี้ยมี SMS เข้ามาบอกว่าโอ้โหพี่จัดชอบมากเลยชอบฟังพี่ต้นนะพี่ต้นจัดดีอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยมันคือกำลังใจมันคือความประทับใจของผมที่มีต่อวงการ มันเป็นโอกาสจริงๆครับผมว่ามันเป็นดวงมากกว่าคือจริงๆแล้วผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเพลงไทยเลย ไม่ได้ชอบฟังคือจริงๆฟังเพลงได้นะครับแต่ว่าถามว่าชอบไหมรู้จักศิลปินคนนู้นคนนี้ไหม ไม่รู้จักเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งด้วยเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า ในเมื่อพี่เขาเสนอโอกาสให้เรามาลองทำดูเนี่ยผมก็คิดว่าโอเคมันก็ไม่เสียหายที่เราจะ ลองไปทำดูอย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์ถ้าเราไม่ได้เป็นนึกออกเปล่าครับ ก็ มันก็ดีเกินคาดตอนนี้ก็โอเคเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มอยู่ตัวแล้วเริ่มสนุกแล้วเวลาจัดรายการก็สนุกเวลาไม่ได้จัดก็เริ่มคิดถึงไมค์ว่าอยากจะไปจัดอะไรอย่างเงี้ย
บอกรักแต่มันไม่กล้าใจมันห่วงหาเฝ้าแต่เธอมาแส
ก็จริงๆถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่ดีนะครับคือได้เล่นละครอย่างเงี้ยก็โอเคก็ดีไปแต่ว่าก็อาจจะหาธุรกิจทำหรือว่าวางแผนชีวิตตัวเองให้แบบมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าผมก็ จะทำงานก็คือหลักๆเลยก็คือทำธุรกิจที่บ้านนะฮะต่อจากคุณพ่อก็คือว่า กะว่าจะทำด้วยตัวเองทั้งหมดอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ งานในวงการบันเทิงอย่างเช่นงานดีเจอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอีกงานหนึ่ง ซึ่งอยากจะทำควบคู่ไปด้วยถ้าสามารถทำได้จริงๆก็อยากจะทำไม่อยากทิ้ง ไม่ขออะไรมากก็ขอให้ผมก็อยากจะทำธุรกิจของผมให้มันรอดไปได้ ไม่ใช่แบบว่าล้มหรือว่าเจ๊งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันดี ก็ ทำให้มันดีก็ทำให้มันโอเคไปแบบทุกวันนี้ก็โอเคแล้วครับแล้วก็เหมือนที่พ่อทำไว้ ให้ได้แบบที่พ่อทำไว้แค่นั้นพอไม่ขออะไรมากแค่นี้ก็มีความสุขแล้วจริงๆชีวิต
จริงๆอาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังเนาะแต่ว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
อืม
อย่างไอ้เองจบปริญญาโทเนี่ยก็มีเพื่อนชวนต่อปริญญาเอกเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าหรือจะได้เป็นด็อกเตอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติมีโอกาสอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราจะแบบเรียนต่อหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ส่วนหน้าที่อย่างอื่นผมก็ทำให้แบบเต็มที่อยู่แล้วครับผม
ว้าว
จริงๆของผมไม่ได้ใฝ่ฝันครับเพราะตอนเด็กๆเนี่ยก่อนที่จะได้โฆษณาตัวหนึ่งที่แบบคนรู้จักหรืออะไรเงี้ยผม cast งานโฆษณามาเยอะมากจนแบบจนท้อแล้วว่าอาจจะไม่ใช่อาชีพของเรา แต่บังเอิญพอโฆษณาปั๊บ มาเล่นละครอีกเงี้ยก็คือเหมือนเป็นโอกาสที่ดีให้เราอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แบบอยู่ตลอดไปหรืออะไรเงี้ยคือทุกวันนี้มีงานก็ถือว่าโอเคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากแล้วอะไรเงี้ยครับ
และอาจล่ะคะ
ถามว่าอะไรนะครับผมลืม
ถาม
ขอโทษที
ถามว่า น่าอย่างการที่เราได้มาแสดงหนังหรือว่าการที่เราได้เป็นดีเจเนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันของเราในวัยเด็ก
อ่าฮะ อ๋อตั้งแต่แรกหรือเปล่าใช่ไหมต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมาเป็นดีเจหรือว่ามาเล่นหนังนะ
ใช่ อือหือ
คือผมมองว่า ผมก็มองเหมือนคนทั่วไปว่าโตขึ้นก็อยากจะเป็น นักธุรกิจมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับอันนี้คือความใฝ่ฝันจริงแต่ว่าอย่างงานที่แบบว่าเป็นดีเจหรือว่าเป็นแสดงหนังเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันผมมองว่าเป็นโอกาสที่มันเข้ามามากกว่าแล้วผมก็อยากจะเรียนรู้ตรงนั้น เรียนมาทั้งชีวิตแล้วผมแบบเรียนจบโทผมว่าผมก็เหนื่อยแล้วอะครับอยากจะมาทำงานบ้างอยากจะมาใช้ชีวิตลองดูว่าทำงานจริงๆมันเป็นยังไงคือผมไม่เคยมีโอกาสได้ลองมาทำจริง
ว่างอ่ะว่าง
ๆอ่ะคุณว่างเหรอครับ
ประกาศหาคู่เลยดีป่ะเอาน้อง
เชิญครับ
ๆจริงๆเป็นคนที่โอเคบุคลิกหน้าตาเนี่ยก็อาจจะดูโดยรวมว่าขอดูดีน่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือผมเป็นคนดูที่นิสัยมากกว่า ชอบดูคนจากที่นิสัยอะไรอย่างเงี้ย
สเปคผู้หญิงของผมใช่ไหมครับก็ชอบคนที่ คุยกันรู้เรื่องครับเข้าใจเรา เข้าใจอย่างที่เราเป็นเราเป็นไงเป็นคนดีจิตใจดี แค่เนี้ยพอ
ใครที่มีรัก อย่าลังเลจะขอทำความรู้จัก
ก็จริงๆอยากจะฝากน้องๆนะครับคือความรักอะมีได้แต่ว่าเราต้องเหมือนเราก็ต้องไว้แบบ ไว้ชั่งใจตัวเองนิดนึงว่าแบบว่าความรักของเราเนี่ย มันโตพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันเราอายุเราถึงไหมหรือว่าการทำแบบไหนที่สมควรหรือไม่สมควรอย่างเงี้ยเพราะพี่เชื่อว่าแบบใครๆก็อยากมีความรักยิ่งเด็กๆแล้วคงแบบ อยากมีความรักแหละแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าเราควบคุมมันอยู่ได้แค่ไหนเพราะว่าความรักมันก็มีทั้งแบบข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ๆอยากให้น้องๆเนี่ยมี สติไม่ใช่แบบว่า รักแบบหัวปักหัวปำอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
คือเราต้องรู้ว่าหน้าที่ที่เรารับผิดชอบตอนนี้คือเรื่องอะไร เรื่องเรียน คิดถึงพ่อแม่ คิดว่าอนาคตเราเนี่ยจะเป็นยังไงอันนั้นน่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ เรื่องความรักเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาได้สบายมากแต่ว่าอย่าให้มันมาทำร้ายเราให้มันมาแบบบั่นทอนกำลังใจบั่นทอน การอ่านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดี
<laughs>
คือจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับความตั้งใจเรียนของเราพี่เชื่อว่าแบบโอเคใครก็อยากเข้าแบบมหาลัยที่ดังๆดีๆอะไรเงี้ยแต่พี่เชื่อว่ามหาลัยอีกหลายๆมหาลัยเนี่ยก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไปติดว่าแบบติดค่านิยมติดอะไรอย่างเงี้ยอยากเรียนที่นั่นที่นี่แต่ว่าก็ลองดูว่าใจเรา รักจริงหรือเปล่ากับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยชอบจริงหรือเปล่า
อยากให้น้องทุกคนเนี่ยนะครับสู้ๆตั้งใจนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยเคยผ่านจุดนี้มาก่อนเข้าใจว่ามันหนักมากจริงๆตอนนั้นเนี่ย สมัยคือเข้าใจว่ามันหนักอะเราต้องเรียนท่องหนังสือเพื่อจะไปสอบกดดันเครียดแต่ว่ายังไงก็อยากให้ผ่านไปได้สู้ๆแล้วกันนะครับแล้วก็เรียนดาววองเนี่ย ช่วยได้ เชื่อพี่เพราะว่าอาจารย์ปิงเนี่ยสอนเนี่ยแบบสอนเข้าใจง่ายแล้วก็สนุก ไม่เครียดกับเนื้อหาเกินไปเวลามาเรียนก็ นั่งเฮฮาแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ฝากสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับยังไงก็ตั้งใจเรียนกันนะครับแล้วก็ทำออกมาทุกอย่างไม่ว่าจะสอบอะไรก็ทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็ฝากผลงานนิดนึง <laughs> ครับฝากละครเรื่องก้นครัวตัวแสบด้วยครับผมน่าจะ on air ไปปลายปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้าครับ
ฝากถึงน้องไปแล้วแล้วกันเมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้ขอฝากถึงอาจารย์ปิงมั่งก็สวัสดีครับอาจารย์ปิงผมน้องอาจของอาจารย์นะครับก็ดีใจมากเลยนะครับที่อาจารย์เนี่ยยังจำผมได้ให้เกียรติผมมายังไงก็ขอให้อาจารย์ปิงเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็สอน เด็กให้เด็กเนี่ยมีความรู้มีความสนุกในต่อไปเรื่อยๆกันครับขอให้ดาววองเนี่ยอยู่กับประเทศไทยตลอดไปแล้วกันนะครับ ถ้าผมมีลูกเนี่ยผมสัญญาอาจารย์ว่าผมจะให้ลูกผมเนี่ยเรียนดาววอง <laughs> จริงเลย แล้วก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับว่า ถ้าใครเนี่ย ชอบฟังวิทยุก็ช่วยฟังผมด้วยแล้วกันนะครับมีดีเจวินกวินด้วยเป็นหนุ่มป๊อปดาววองก็มีท็อปแล้วก็มีผมเนี่ยจัดอยู่ที่ Radio OK นะครับโอเคปุ๊บสนุกโดน ผมจัดเนี่ย9 โมงถึงเที่ยงนะครับวันเสาร์อาทิตย์
ตาดูสักครั้งได้ไหมแค่เธอลองฟังฉันพักเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้ว